ไปตามวัตถุประสงค์ของท่านนฤทธิ์นะ
บาง
ผู้ที่โชคดีครับเชิญ
นักเรียนชั้นมัธยม ที่สามนะครับ
ครับผมทวนอีกทีท่านท่านรองผู้ว่าครับท่านรองนพรัตน์กับท่านวรรณฤทธิ์ครับทั้งทั้งสองท่านเลยครับมอบ ท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับสภ.พิจิตรทุกท่าน
อ๋อเด็กที่นำเสนอมาตั้งแต่ระดับประถมถึงปริญญาตรีเนี่ยประมาณ หกร้อยคน นะครับโดยการคัดกรองของสถาบันการศึกษา ก่อนจะถึงเราอะนะจะมีสถาบันมีอาจารย์ที่ปรึกษาคัดกรองมามาก่อน อ่าประมาณหกร้อยคน อ่าขณะนี้ก็ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้นสามสิบสามคน
เขียนเกี่ยวกับสังคมแล้วก็อาชีพแล้วก็ความใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็ แล้วก็การเรียนการเป็นอยู่ของของที่บ้านของที่โรงเรียนทุกอย่างเลยค่ะ ว่าแบบอยากเป็นคนดีอย่างไร แล้วก็อยากจะสานฝันอย่างไรต่อไปให้ดีขึ้นนะคะ
และที่ดินผืนนี้
หนูก็จะเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ ให้ลูกให้หลานหรือ ต่อแล้วก็รักษาให้ดีสืบไปอะค่ะ การทำความดีก็มัน มันทำได้เสมอค่ะ แล้วก็ไม่ เราไม่ควรทำแบบให้แบบยิ่งใหญ่เกินไป แต่แบบมันก็ทำได้ตลอดอะค่ะ ก็อยากให้ก็อยากให้ทุกทุกคนทั่วไปทำความดีกันมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับหนูอะ